สะบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังมาอวดกินโชว์เนาะ มีแต่แกงหน่อไม้เด้อ ที่ว่าเฮาหากะแกงแล้ว พี่น้องเบิ่งแหน่แกงหน่อไม้ข่อย เป็นตาแซ่บบ่ น้ำทวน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  ทวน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  หน้าตาแกงหน่อไม้ข่อย เห็นบ่ เป็นตาแซ่บอยู่บ่ เป็นตาแซ่บอยู่บ่ หน้าตาแกงหน่อไม้ข่อย หากะแกงแล้วเบิ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สิกินแต่แกงหน่อไม้ล้าๆ เนาะ สิบ่กินอันข้าว เพราะว่าตุ้ยหลาย สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮงเนาะ ปลอดภัยจากอันโควิด-19 เด้อ แล้วก็ช่วงนี้อ้วนขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย โควิดนี่ บ่เคยขึ้น น้ำหนักขึ้นสูงปานนี้จักเทื่อ จั่งว่าสิกินแต่แกงมื้อนี้ ก็ขอ อยากฝากเนาะ พี่น้องทุกๆ คนที่ว่าอันติดตามเพลงหั้นนะ สาวลาวอเมริกาพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคน ขอขอบใจทุกๆ คนเด้อที่ติดตาม แล้วก็มาเคาะกระดิ่ง มาเคาะหน้าบ้านได้ทุกเทื่อทุกยามเด้อ สิไขประตูมากินน้ำเย็นๆ คือกันกับอ้ายเพิ่นว่าเนาะ คือน้องเพิ่นว่าหั้นแหละว่าซี่ซะ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 เด้อ อยู่ดีมีแฮง แล้วก็เข้ามาทักทายช่องสาวลาวอเมริกาพาแซ่บได้เด้อ กับน้องแคมมี่เด้อ ทุกคนเด้อ มันสิมากินอันนี้เนาะ แกงหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะ บ่มีหยังหลาย กินแค่นี้แหละ กินแกงหน่อไม้เนาะ กินหลายๆ เด้อ กินเป็นซุปซื่อๆ พี่น้อง โอ้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าอันน่ะ ทุกๆ หลังบ้านที่เพ็งยังบ่ทันได้ไปแวะหาหั้นนะ ก็สิไปแวะหาเด้อ สิพยายามเข้าไปตอบคอมเมนต์ ตอบเบิดทุกๆ อันนะ สิไปติดตามเบิดทุกๆ เฮือนหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮายังบ่มีเวลา บ่แม่นว่าเฮาสิบ่เฮ็ดเด้อ เฮาสิเฮ็ดอยู่ เฮาสิติดตามเบิดทุกๆ เฮือน ทุกๆ หลังเฮือนหั้นแหละเนาะ ขอบใจเบิดทุกๆ คู่ทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้เด้อ อยู่ดีมีแฮง มากินแกงหน่อไม้กัน แซ่บกะด้อ แซ่บแฮง น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ข่อยแซ่บเด้อ ต้วยๆ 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 ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພງສາວລາວອາເມລິກາພາແຊບເນາະ ກັບນ້ອງແຄມมี่ ແຊບ. ຮ້ອນ ຕາຍລະ. ຂໍໂທດເດີ ຂໍໂທດເດີ ຄັນກິນເປັນຕາລັງກຽດກໍຂໍໂທດເດີ ຂໍໂທດນຳຫຼາຍໆ. ມາເດີ ແກງໜໍ່ໄມ້ບ້ານຂ້ອຍເດີ ແຊບ. ບ້ານໃດທີ່ເພງຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປຕິດຕາມ ຍັງຊິບໍ່ໄດ້ໄປເຄາະປະຕູໄປກິນນ້ຳກິນໃນ ບໍ່ຕ້ອງນ້ອຍໃຈເດີ ຍັງຊິໄປຢູ່ເດີ ຊິໄປເບິດທຸກເຮືອນທຸກຫຼັງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ໄປແນ່ນອນ ຊິໄປແວະແນ່ນອນ. ນ້ອງແວ່ນຄືກັນເດີ ເອື້ອຍຍັງຊິໄປຢູ່ເດີ ເອື້ອຍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປເຄາະ ແລ້ວຊິໄປເຄາະປະຕູໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳເດີ. ແຊບເວີ ແກງໄມ້ສົດ. ສຳລັບບາງຄົນທີ່ຖາມເຂົ້າມາວ່າ ເພງມາອາເມລິກາແຕ່ດົນປານໃດແລ້ວ? ມາດົນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເພິ່ນວ່າເປັນຫຍັງຄືເຮັດອາຫານລາວເປັນ ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນຢູ່ນຳແມ່ມາ ເພິ່ນມີແຕ່ສອນມັກໃຫ້ເຮັດອາຫານລາວໃຫ້ກິນຫັ້ນນະ ແຕ່ນ້ອຍພຸ້ນນະ ເຮັດນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ກໍເລີຍເປັນເບິດທຸກອັນຈັ່ງຊີ້ຊະ. ມາອາເມລິກາຕັ້ງແຕ່ອາຍຸ 10 ປີພີ່ນ້ອງ.